สวยงามมากๆเลย ซากุระ นางกำลังบานนะคะนี่ นางสวย นางสวยงาม แต่ว่านางก็จะอยู่ได้ไม่นานนะ นางจะอยู่ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งหรือเปล่าอาทิตย์หรือ อาทิตย์กว่าๆ แล้วนางก็จะโรย ราเนาะ เปรียบเหมือนชีวิตของคนเนาะ มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย เกิดแก่เจ็บป่วยแล้วก็ตาย ก็จะมีแค่นี้เนาะ ก็เปรียบเสมือนกับดอกไม้แต่ดอกไม้นี่เขา ไปเร็วมาเร็ว ปีหนึ่งจะดอกหนหนึ่งนะคะดอกอันนี้ ปลูกไว้หลายๆต้นนี่จะสวยเลยแหละ ปีหนึ่งเขาก็จะดอกหนหนึ่ง ดอกหนึ่งเหมือน ฤดูปีหนึ่งเขาก็จะอยู่ได้ดอกอยู่ได้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆเขาก็จะโรยแล้ว สวยงาม สีก็สวยค่ะเขาจะมีสีเขาจะมีหลายสีนะคะ สีม่วง อันนี้สีม่วงแล้วเขาก็จะมีสีอะไรอ่ะ สีเหลืองมีไหม ไม่แน่ใจแต่เขามีหลายสีอยู่นะ แต่ที่เอามาปลูกนี่เป็นสีชมพูอมม่วง ม่วงอ่อนๆนะคะ สวยงาม เห็นไหม ต้นไม้ใบไม้ก็แป๊บเดียวก็เขียวเลยเมื่อก่อนมีแต่กิ่งก้าน โอ้แบบอาทิตย์เดียวเข้ามาแบบพรึบเลย มาแบบมืดเลยเขียวแดง มาเร็วมากมาเร็วเขาก็จะไปเร็วเพราะว่าเขาต้องรีบมารีบไปแล้ว สวีเดนมันจะหนาวเนาะ ก็รีบมารีบไปแล้ว อากาศก็แปรปรวนนะคะช่วงนี้ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวลมเดี๋ยวร้อน อากาศช่วงโควิดนี่ นี่ก็ถอยหน้าถอยหลังกลับไปกลับมา หาทางไปไม่เจอ นางหาทางไปไม่เจอ ไป ถอยหน้าถอยหลังหมุนซ้ายหมุนขวา กระถางนี่ก็เพาะไอ้นั้นแหละ ราดีดอีกแล้ว <laughs> ราดีดนี่มันเพาะง่ายไงดูสิ <laughs> ไม่กี่วันก็ขึ้นอีกแล้ว ราดีดเพาะง่ายกว่าใครเพื่อน เราก็จะกินราดีดไป นี่ก็สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นี่ก็ โอ้กำลังงาม ไอ้มะเขือเทศ มะเขือเทศกำลังงาม อันนี้ก็ผักกาด ผักกาดกวางตุ้ง กับ ราดีดนั่นแหละ ก็ได้เก็บกินทุกวัน ผักกาดกวางตุ้งดอก เก็บกินต้มกิน สลัดนี่เกิดเองนะไม่ได้นี่นะ สลัดเขามีเม็ดอยู่แล้วในนี้เขาเกิดเอง คะน้า นี่ คะน้าก็กำลัง แยกออก แยกให้เขา แยกออกแยกมันถี่เกินไปแยกออก นี่ก็กวางตุ้ง กวางตุ้งเขาเป็นดอกแล้ว ไปเก็บไปลวก หวานหวาน หวานใช่ไหมกวางตุ้ง ชีวิตคุณย่าก็สบายๆนะคะที่สวีเดน สวีเดนนี่เป็นประเทศที่แบบ ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครนะคะบ้านใครบ้านมัน บ้านใครบ้านมัน ประชากรน้อยไม่เหมือนประชาบ้านเราบ้านเราไปทางไหนเจอแต่คน อยู่นี่ไม่ค่อยมีคนหรอกค่ะ เราก็จากไปข้างนอก จะเจอ ยิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ยิ่งอยู่ ในชนบทนี่ ไม่ค่อยได้เจอใครหรอกค่ะ นานๆได้ยินเสียงรถที สงบเงียบ
Där går du i mossa?
อีเหมียว
Ha?
อีเหมียวมันแอบเข้ามาในสวน นั่งอยู่ตรงโน้น แมว แมว อีเหมียว ตัวเบ้อเร่อ แมว แมว แอบเข้ามาชอบแอบเข้ามาเล่นในสวน
Genau.
อีเหมียวมันชอบขี้ <coughs> อีเหมียว อีเหมียวมันชอบมาขี้
Oh, komm, Benda.
โอ้โหเท่จังเลยว่ะ เท่จังเลยว่าจะเอาแต่รถนั่นแหละ ยิ้มหวานยัง บอยโรบอทโรบอทไวโรบอท
Europa.
ไวโรบอท
Hä? Komm.
ไวโรบอท โอ้โห โอ้โห ไวโรบอท
หล่อเลย หล่อเลยลูกใครวะ หล่อเลย
เดี๋ยวย่าถือให้ย่าถือให้ ย่าถือให้ อู้ ทองดีจะลดผักให้ย่าเหรอ โอ้ โอ้โตไวจังวะผักย่าโตไวจังวะ เก่งจังเลย เก่งจังเลย อุ้ย försiktig นะ försiktig Ja försiktig försiktig Ta den för ta den bättre Ta den bättre โอ้โห ทองดีเก่งจังเลยนะช่วยย่าปลูกผักนะ โอ้ เก่งชุดๆเลยนะ โอ้ ผักหญ้าเยอะแยะเลยเนาะ ผักหญ้าเยอะแยะเลยเนาะ
Wow.
ว้าว นูว้าว ว้าวซอทอมมี่ โอ้ผักหญ้าโตเร็วจังว้า โอ้เจ๋ย อย่าไปใช้นั่นฉีดใส่ผักหญ้าสิเออฉีดใส่ผักหญ้า ว้าว <laughs> <laughs> ฟินวัตเตน มีน้ำไหมโอ้มีน้ำอยู่นี่นะ เก่งจังวะ เก่งจังวะ เอามาเอามายาวให้เอา ทอเดนสวัตตาทอเดนสวัตตา ทอเดนสวัตตา เดนแห่สวัตตาสวัตตา เจ้าคันแดดอ่ะเธอ ย่าให้ดิทองดี ทองดีดูสิ <laughs> โอ้ มีเกต อีกเหรอ เอาอีกเหรอย่าทำให้ย่าทำให้ ไหน เละ เล็กกันเดนแฮเล็กกันเดนแฮ so ลดแต่ที่เดียวมันก็ตายแล้ววะ ลดแต่ที่เดียวมันก็ตายแล้ววะ
<laughs> ไอ้เจ๊